อุ้ยมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยนะว่าจะได้พบรักใหม่เออ มีคนมาจีบมีคนมาให้ความสนใจมีโอกาสว่าจะได้พบรักใหม่มีโอกาสได้พบรักออนไลน์มีโอกาสว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบมีโอกาสว่าเสน่ห์จะร้อนแรงรุนแรงมีแต่คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ คนโสดต้องบอกเลยไม่ต้องเหงาแล้วจ้ะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณจะมีคนเข้ามาจีบจะมีคนเข้ามาหยอดขนมจีบจะมาหยอดไม่ใช่ขนมครก <laughs> จะมีคนมาขายขนมจีบนะจะมีคนมาหยอดคำหวานนะจะมีคนมา หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจะมีคนมา พลอดรักกับคุณนะจะมีคนมาเอ่ออาจจะมีการพูดคุยนะอาจจะพบรักจากโซเชียลนะเออมีโอกาสพบรักออนไลน์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยย้ำอีกทีนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แสดงว่ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีคนเข้ามาจีบ จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจจะมีคนเข้ามาหยอดคำหวานใส่จะมีคนมาทำให้หัวใจเบิกบานเออหัวใจของคุณจะพองโตหลังจากนี้เพราะว่าจะมีคนมาพูดคำหวานใส่มาเกี้ยวพาราสี จะมีคนมาจีบนะถ้าเกิดว่าโสดอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจนนะหรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปมีโอกาสจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบด้วยนะดูจากพลังงานตรงนี้เสน่ห์มาออร่าเกิดจะมีคนมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจะมีคนมาคลั่งรักคุณค่ะเออ ใครรักทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันว่าฉัน Welcome to Thailand <laughs> เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณแล้วก็ยืนยันว่าคุณเปิดรับความรักใหม่แล้วจ้า